นู้นน่ะ อยู่ทางฝั่งทางนู้นไกล
อ๋อ
เป็นไร่เป็นนาเลย
มาดูหนึ่งพื้นที่ในการทำเกษตรครับ ทำเกษตรแล้วมีรายได้นะครับ มีรายได้ทุกวัน มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ เขามารับถึงบ้านนะครับ มาดูครับว่าเป็นอะไร และมาทำความรู้จักกับเจ้าของกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ผมอาจารย์ประจวบ เจริญสิริครับ
ครับ อยู่บ้าน
อยู่บ้านตามา ตำบลชุมแสง อำเภอสตึก บุรีรัมย์ครับ
ครับผม รายได้ที่ว่าได้ทุกวันนะครับ แล้วเขามารับถึงที่นี้คืออะไรครับผม
อ๋อ เกี่ยวใบครับ
เกี่ยวใบ
เกี่ยวใบ เกี่ยวใบ เกี่ยวใบ ก็วันหนึ่งก็ทำได้ประมาณ 100 โล
อ๋อ ขายใบ ใบอะไรครับ บอกก่อนใบอะไร
ใบตะไคร้ครับ
ใบตะไคร้นะครับ
กิโลละ 3 บาท
เอ้า เฉพาะใบแล้ว
เฉพาะใบ
ใบ 3 บาท แล้วกอล่ะครับ แล้ว
ต้นมันครับ ต้นมันก็ทำส่วนมากจะเก็บ หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็คือผมจะปลูกทั้งหมดเลย อ๋อ พื้นที่ทั้งหมดนี่ 7 ไร่
ครับ ต้นกิโลละ
ต้นกิโลละ 7 บาท ตันละ 7,000
ตันละ 7,000 นะครับ
ตันละ 7,000 โอ้โห ทำวันจ้างแรงงาน โดยแรงงานนี้จ้างให้เขาทำตะไคร้ให้กิโลละ 2 บาท เราก็ได้ 5 บาท
อ๋อ มีคนด้วย
ต้องมีค่าแรง ค่าแรง 20 กว่าคน
ครับ ครับ นี่ท่านี้ก็คือเกี่ยวใบเนาะ เกี่ยวใบ อันนี้คือเกี่ยวใบไปแล้ว ใบกิโลละ 3 บาท
เกี่ยว
แล้วก็คือจะมีต้นนะครับ พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
7 ไร่ครับ
7 ไร่นี่ส่วนมากก็จะทำตะไคร้เลย
ทำตะไคร้หมดเลย ผมทำตะไคร้หมดเลย
เน้นเป็นตะไคร้เพราะว่า
ตะไคร้หมด ตะไคร้หลังฤดูเกี่ยวข้าว
หลังฤดูเกี่ยวข้าวเนาะ
ทำก็ปลูกทั้งหมดนี้ก็ได้ เมื่อกี้ก็ได้ 13 ตัน
13 ตัน เดี๋ยวพาไปดูหน่อยครับ ไอ้ตรงนี้จะพื้นที่ 7 ไร่นี่ก็มีตะไคร้ มีกล้วย มีข้าวด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็เลี้ยงปลาเนาะ
ครับ
ตะไคร้ตรงนี้กี่เดือนแล้วครับนี่ที่เดินเนี่ยอยู่กับ
ตะไคร้นี่เข้าเดือนที่ 3 แล้วครับตอนนี้
เข้าเดือนที่ 3 นะครับผม นี่ครับ
ได้ 3 เดือน
3 เดือนตะไคร้แบบนี้ นี่ อันนี้เข้าเดือนที่ 3 นะครับ ประมาณกี่เดือนถึงจะเก็บเกี่ยวได้ครับ
4 ถึง 5 เดือนครับ
4 ถึง 5 เดือนเนาะ กอหนึ่งนี่จะอยู่ประมาณกี่กิโล
กอหนึ่งก็ประมาณ
ที่เคยทำได้
5 ถึง 10 โล
5 ถึง 10 กิโล กิโลละ 7 บาท
โลละ 7 บาท
โอ้ มารับถึงที่ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ นี่
สบายครับ ปลูกตะไคร้ปลูกง่าย ปลูกง่ายมากเลยตะไคร้
ปลูกง่าย โอ้โห สุดยอด มีตะไคร้แล้วก็มีข่าเนาะ ครับ มีข่า มีใบกะเพรานะครับ เลี้ยงปลา ก็จับปลากินเลย นี่ก็เลี้ยงปลา มีกระท่อมไว้พักผ่อนนะครับ โอ้โห มีไฟ ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับนี่
ครับ ใช้โซลาร์เซลล์
โอ้ ดูข้าวก็จะได้เกี่ยวแล้ว ข้าวสวยงามมากเลยนะครับผม นี่ครับ พามาดูหนึ่งพื้นที่ในการทำเกษตร สวยๆ นี่ใบกระเพรานะครับ อ๋อ แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นกระท่อมเหมือนกัน แล้วก็ปลูกไม้ป่านะครับ ไม้ป่า ไม้มงคล สวยงามเลย ตรงนั้นก็เลี้ยงปลาเหมือนกันนะครับผม โอ้ บรรยากาศดีมากครับ วันนี้อยู่ที่บ้านตามานะครับ ตำบลชุมแสง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โอเค ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณที่พามาชมสวน ขอบคุณที่ให้ความรู้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ รวยๆ นะ
ครับ
ตรงนี้สบายแล้วทำก็เราทำตลอดเก็บตลอดจากนี่มาอีกแล้วจะเกี่ยวอีก
ครับ
2-3 วันก็จะเกี่ยวอีกแล้วนี่
อ๋อ เกี่ยวใบ
เกี่ยวใบ
เกี่ยวใบ โอ้โห ก็กว่าจะได้ขายก็ขายใบไปก่อน
ขายใบไปก่อน ใบถ้าเกี่ยวทุกวันได้ทุกวันครับ
สุดยอด เกี่ยวทุกวันได้ทุกวัน
พรุ่งนี้วันอาทิตย์จะมีคนมาดูงานประมาณ 20 คน
อ๋อ มีคนมาดูงานด้วย
มาดู ผมอยากปลูกตะไคร้
อ๋อ พอบอกได้ไหมครับว่าใบเขาไปทำอะไร
ใบนี้เอาไปก็เอาไปสี สีแล้วตากแดด
ครับ
ตากแดดแล้วก็เอาไปอบ เสร็จแล้วก็เอาไปที่ใช้ก็คือทำเป็นชาตะไคร้
ชาตะไคร้
แล้วก็ลูกประคบ
ลูกประคบ อ๋อ
ลูกประคบ ลูกประคบ
ชาตะไคร้และลูกประคบนะครับ
สมุนไพรครับ
สมุนไพรจากใบตะไคร้นะครับ
ส่วนต้นมันนั้นเขาส่งไปถึงนู่นต่างประเทศนู่น
โอ้ ต้นออกต่างประเทศเลย
ตากแห้งแล้วก็แพ็คใส่ถุง เขามีบริษัทที่มารับต้นที่ตากแห้งแล้วนะ
ครับ
แล้วก็แพ็คส่งไปเกาหลี ส่งไปนู่นแถวยุโรปแถวทางตะวันออกกลางทางนู้น
โอ้ สุดยอด
แพงนะ อยู่เกาหลีเขาว่าซื้อ
ครับ
ซื้อ 10 บาทได้นิดเดียว
ครับ สมุนไพรจากไทย
ครับ ใช่
นะครับ โอ้ ไป
ตะไคร้ขึ้นเครื่องบินแล้วครับตอนนี้
ตะไคร้ขึ้นเครื่องบินสุดยอดมากเลย โอ้โห ดูแต่ว่านี่ครับ เหมือนที่บอกก็คือรายได้ทุกวันนะครับ ให้แต่มีนะครับ ให้แต่มี แล้วต้นนี้คือเราเก็บ เราทำความสะอาดให้แค่นั้น เขาจะไปจัดการเอง
ใช่ เราให้คนงานทำ กิโลสองก็คือไม่มีใบไม่มีราก
ครับ
มีแต่ต้น
มีแต่ต้น
โอ้ สวยมาก
ต้นล้วนๆ สวยๆ
ครับ
ก็ โอ้ ก็รับซื้อโลละ 7 บาท สุดยอดมากเลยครับ พา
ตลอดเลย
สุดยอดเลย สุดยอดครับ
น่าสนใจ น่าสนใจ
น่าสนใจนะครับผม ถ้าคนสนใจอยากสอบถาม สอบถามได้ไหมครับ เรื่องตะไคร้เนี่ย
ได้เลยครับ
ครับ มีเบอร์โทร ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
085
085
162
162
1712
1712 นะครับ
หรือจะมาดูที่บ้านเลยก็ได้
ที่บ้านนะครับ ก็คือบ้าน
ตามา
ตามา
ตำบลชุมแสง อำเภอสตึก
ตำบล
บ้านของครูประจวบ เจริญสิริมาเลย
ครับผม มาเลยครับ เบอร์โทร
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ ยินดีให้ความรู้
ครับ
ยินดีให้คำแนะนำในการปลูก
ตลาดนะครับ ครับ มาดูว่าตลาดมีจริงไหม เราให้พาดูตลาดด้วย
ได้เลยครับ ได้เลย โอ้โห สุดยอดมากเลย ขอบคุณเลยครับ ขอบคุณที่ให้ความรู้นะครับผม วันนี้ก็ได้ความรู้แล้วก็ได้ชมบรรยากาศสวยๆ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โชคดีครับ